โอ้ กุ้งทั้งปลาซิวเลยขาวสลุ
เป้บอกให้ดู
เดี๋ยวก้อยกุ้งก็พี่น้อง
จ้ะ ก่อย
ได้กลิ่นหอมเลย หอมเทะ
ใช่ดิ
โอ้มันขนาดนี้ โอ้
ใช่ก็เลย
ตัว อ่ะทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี มัดสุขสุขคนนะ พบกันในยามแรงๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้จะได้เดินทางมือบ้านนาหางน้อยนะมือ เอาเข้าพี่น้องเอ้ย พอดีเขาซื้อข้าวปะไว้อยู่พุ้นกะ ต้นหนึ่งนะก็เลยมือเอานะ นี่แล้วเวแล้วการคักแล้วก็ ช่วงนี้ยังไม่ได้ขึ้นป่านะเพราะว่าทีมงานยังไม่ว่างก็เลยมือบ้านก่อนน่าจะเป็นทิศหน้าเพราะละมัน กระเทินละ ทิศหน้าเพราะละจังสิได้ไปนะ <coughs> มือกับครอบครัวนะมันนี่
มันคือ
เอาพักนี่มามือฟ้าครับ
เออเด็ก ได้แต่พักนี่แหละมือฟ้า
<laughs> มือคำเลยมือแต่เช้าใครอยู่แล้ว เดี๋ยวแวะซื้อน้ำมันก่อนพี่น้องไปเดินทาง วันนี้มือเบิดครอบครัวเลย
สวยดี
เลิกโรงเรียนแล้วก็พอดีเลิกโรงเรียนแล้วก็พักมื้อแหละเลิกโรงเรียนตอนแรก ไอ้ห้องมากพี่มาเนาะพี่เห็น
เอามากระย่าแล้วเอาเอา
เห็นโต ว่าก็เห็นโตหา
เอากระแจไว้เออกระโดดอะไร
ตอนนี้เดินทางมาหอดงเห็นแล้วเนาะ เอามาวันนี้ก็สิแวะเอาเครื่องให้น้องสาวนะ อยู่เฮิรนนั่นนี่ละเฮิรนนั่นน้องไผ่
ไปเอากระติกมามันเย็น
เดินทางต่อพี่น้องยังบ่ไกลไปเลยละไปจะฮอดบ้านแล้วล่ะ เดินทางมาฮอดเมืองอาสพร ไปฮอดบ้านนางน้อยแล้วล่ะยังบ่ไกลไปเลย มาฮอดบ้านนางน้อยแล้วล่ะพี่น้อง ทางบ้านนางน้อยก็ยังเป็นที่ฝุ่นคือเก่านะ เอาเดินทางมาฮอดแล้วล่ะพี่น้อง อ่า ชั่วโมงปลายนะ เดินทางมา โมงนึงละประมาณนั้นละ มาฮอดก็ ปลาลงตึกป่าทาละ มันกระทืออยู่บ่ น้ำแห้งเนาะแห้งไวเลย
นี่ผมมันนั่นแห้ง ปีนั้นซ้ำนี้ได้ซะ
อืม ป่าชื่อยังลายอยู่ยังยุบอยู่
ตะแห้งแล้วมันเยอะ หลบเป๊ะ
อืม
มันแห้งนะมีแล้วตะไปแล้ว เยอะ
อืม ตัดปากกินยา
อืม ปะปะ ปะซิวได้ปะเข่งอย่างเก้ย
ซิวไปเก่ง ไปเอา มาหอดพอดีประมาณสี่โมงปลายเกือบห้าโมงเนาะ ฝุ่นธรรมชาติ เอาเฟืองเอาขี้เฟืองนะมาปกปกแล้วก็เอาโง่เข้ามาผูกชนี่ แล้วก็ซ้อนลงเฮือหน้ามันเป็นฝุ่นเลย ลุง เพิ่นเอา ขี้เฟืองลงพี่เลอะนั่นนะเป็ดแหบอยู่นะ
โล เปอแบบนั้นนะบอกพี่เคย
อย่างโบงบ่
เปอไปเลย
ไปเบิ่งปลา น้ำแห้งปลามัน ยุบอยู่ปีแล้วนี่เฮายังมาท่านได้กินกุ้งนะ ปีนี้ น้ำแห้งแล้ว
อ๋ออยู่นะบูบู
อืมพอแต่ไปจือ
อ๋อ โหดำจะลืออยู่นะ โอ้มัน
นี่ปลานั่นก็ยังอยู่ในนหลัง
ปลาคออันนั้นนะ
แม้มันตายละ
บอยังเบิ่ง เอาไม้ขี้เบิ่งดู
อืมปลาซิว ยื้อๆอยู่ มันตายแห้งมันจะฟู่ละ
ปลาดุก เออปลาดุก
อืมมัน แดดหอน
นึ่งนะซ้ำนี้นะ
ผักขี้ชมเนาะหากก็เกิด
อ่ามึงลงไปเพิ่นนะ
เอาฟูมักเอาไปนึ่งกับเจี๊ยบประเดะหรือว่าแกงเชื่อป่าแซ่บเลย จะเอาชมๆสักหน่อย
มันไม่ไหวแล้วพอแล้ว
เหลือตัวหนึ่งมารอบก่อนสองตัว กบก็หมดละ
มดแต่มันจะเห็นเลยสิ
งั้นมันเฮาหูบ่ละกบก็ อืม เห็นจักโตไงมึงดูนี่นะยังอยู่บ่ ไก่ต่อขาวโอ้บางใหญ่นะ
เดี๋ยวอ่อนไม่เลยนะ
ขุดเดินขี้ดินถมหูมันละขุดออกไกลๆไหมเออ
โอ้น้อย โอ้ยหาบ่
เอ้
จุ่มเนี่ยคุ้มเนาะ
ยไม่ได้กินย้อนแล้วนี่
ดินมันแข็งวะ ตอนกระปูปะ
พุ่งเลย
อืมอืม
โกย
ตัวเยอะปะ
ดิดิ
เห็นบ่กระปูแล้วว่า
กระ
กระปู
กระปู
ปู
นะ
โอ้น้อยปะ
อ๋อ กระปูหน้า
เออกระปูน่า
มากบ
เอาหน่อย
อืมบ่ไปเด้อ
ระวังมันดองเด้อทำเด้อ
แม่น
เอาแล้วกระปูนี่กะ
อยู่ก้น
โอ้
จับมันได้ไหม
เจ้าละ
ปูใหญ่อะไร
ดึงขึ้นมาด้วยนะ
เออระวังมันดองเด้อ
เจ็ด
อ่าอ่านี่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 
กำก็มีแพ้ครบ
กลับกันไปเป็นแบบนี้แม่นเหมือนเลยยังอยู่ฮะนะ
อืม ยังเออ
เดี๋ยวมันสอนกันปะ
จกเบิ้งอีกด้วยนะ
สอน
มีทั้งกระปูมีทั้งที่โชคเต่า อืม
มีบ่นะ
แม่นมีฮะ เบิ้งแค่ยังอยู่ด้วยนะ
หมดแล้ว หมดแล้ว เอาดิหมดแล้ว
อืม
สอนสองเนาะ
สอง
โคตรตั้ง
มุนเอาละ ขุดล่องเบิ้งที่เราพี่น้อย
โคตรตั้งสามสี่สิบตั้งมันเฮาหู้
มัน เออมีเห็นกบได้บักหลายนี่ว่าเฮาหูอันละ
มีเห็นเล่า
เล็กกูเองเด่น
เล็กอันละน้อย
เดี๋ยวเฮาก็หู้ก็มีฮอดเศร้าหู้
หน่วยอ่อนๆพอดีกิน ว่าเป็นลายเลย โอ้ เป็นดกอะไรนี่สิเนาะ ปลายังหลายอยู่ปลาธรรมชาติ ปลาเค็งปลาดุกปลาข้อน้อย ปลาใหญ่สมมติมี บึงมันบอล ยับ ไปวะจุ ไปเหรอ มาไปซิว ในป่า แค่เดี๋ยวมาตึกเองเพิ่ม มาเอาหมูตึกเฮ้อ
นี่ระบอด้านในสบู่นะ
หกพันบ่
Thank you. มามาเลย
มันก็มาฮอดอีว่าอีว่ามือเลย
มา มามือเห็น
เราจะมามานี้นะ
เออเพิ่มเพิ่มมาจ้ะ
พอติ๊กมาพอดี
มือเลย
มือแล้วบอหรือยัง
เอาพักนะพักมาไหม
มาได้เอาผักคือ
ปิ้งหนูไว้ปิ้งหนูเฮ้อไม่เท่า เอามาจากบ้านพุ่นละ ลงน้องชาย ได้มาเมื่อคืน
เขาที่จะเริ่มมันคือขาวจ้ะ
ไปเอาปลาซิวมา เฮ็ดกินแรงครับพี่น้อง เอาไปซิวมากอย ขำล่ะ โง่ควาย เอาเคาะเอาแรงล่ะ
อากาศดีดีปะ
อืม กาดดีแล้วอยู่บ้าน อยู่บ้านนางหน่อย ควายกะ ผุผุผุได้ผุตลอดแรงตลอดฝนควาย ไป เอานั่นแหละตักเอา
ว่ะมันสิบ่ฮักสิบ่นี่มัน มันบ่ได้หนาคือว่า
โอ้ หลายสิ ตักไม่ได้ได้ดิ
เออ
เลือกสิ ได้
น่ะ เอ้ยเย้
มีตะโกนำดิโอ้
เอาเห็นแต่กุ้ง
กุ้งก็มีโอ้เอากุ้งนี่แหละจ้ะ
โดนแล้ว เอามึงลง
นี่กุ้ง กุ้งหลายเลย
มีแต่ตัวใหญ่
อืม ช้อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวพออันปาดปาดนี่ก่อน ปาดแล้วก็ชะ เก็บมากุ้ง ไปเหยียบพักไหม
ฮะกูตุ๊
ช้ามาช้ามา ช้าเงินไปพวกช้ามาช้ามันแห้งช้าเจอนี่นี่
ปลาซื้อ
ตักเจอกระตานี่
มันมีแต่ที่ดีแล้วแบบ
อืมเฮ็ดนั่นแหละ ไหนล่ะปลาเพลอ เอานะไหม เอาเชือกกระตาเขา
และ
โอ้ยไม่ได้กินบัดนี้ อ๋อน่ะปลา
มันสิโดนไปใช้เนาะป่านี่กะ
ปลาซิวกุ้ง เดี๋ยวเอากุ้งมาก้อย กุ้งเต้นกุ้งเต้นป้าเท่ทั้งที่แห้งกระบึกกระบึกอยู่นี่
น่ะ
น้ำแห้งปลามัน
นี่ได้ได้ได้เลย
อืม
อีช่างนี่อัน
นี่อ๋อตัว
อีช่างนี่วะ
เดี๋ยวตักเอาตักเอา อืม
มันจะปั่นไปบ่ได้เด้อหอน้ำมัน
เอาพอพอคำเลยพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบ เปิ้นนะชงเชอนะเปิ้นนะติดน้ำหมูนั่นนะเจ้านั่นก็
เกิดลืมละ
ได้หลายเติบทั้งกุ้งทั้งปลาซิวนะเดี๋ยวไปล้างก่อนอย่างท่าไอ้เบิ่งอีกเทื่อนึง ถือเอาเกลือพอได้ เออช่วงนึง เลย
ใช้แบบบ้านๆนี่
โอ้กุ้งทั้งปลาซิวเลยขาวสมุน ไปมือบัดนี้หาอยู่ให้กินนะคำละ เดี๋ยว เพิ่นก็เอาโง่เข้ามาพุแล้วก็มันมันขี้เชื่อแล้วก็จะเป็นฝุ่นเอาลงให้หน้า
นายชามาเลย แบะเขามา
เอาเพิ่งถึงมาเท่านึงพี่น้อง มา บ้านเก่าอะ มารอบนี้นะมาเอาเข้านะ เข้าที่ ซื้อปลาไว้แต่ละปีซื้อเข้าปลาไว้นำ ก็ไม่ได้ซื้อลงลายดอกเข้าตันนึงนี่แหละ ท้องฟ้า เป็นแสกครับ
กินข้าวแรงดีวะ
อืม เดี๋ยวก้อยกุ้งนี่แหละมันนี้พี่น้องเอ้ยก้อยกุ้งกับปลาซิวน้ำช่วงหลายมีแต่กุ้ง
อืม
กุ้งหลาย
งาม
ปิ้งหมู นี่ชุกละ
จ้ะลูกไก่
แล้วมันทันอ้าว
ยัง ดู
เหลืองต้องเลย
ยังไม่ได้สุก
เพิ่งขี้ท่านเลย
อืม
อืมคิ้วเลย
เหลืองต้องครับเลย
อืม ลืมก็
เดี๋ยวเอามาเลอะ <coughs> ก่อยนะ
เด็ดโฟงไปสิ เอามันก็มีเห็นหุ้งเลย
จะเลอะกุ้ง เอาคิดว่า มีแต่ปลาซิวไปพอช้อนมาผักกุ้ง
อืม
กุ้งหลายเลย
เอาจะได้มาน้อยนะฮะ เออ
มาน้อยแล้วมันนอนฟ้าเลย
เออมันนอนเฝ้าแล้วมันเสียนั้นตัวนะ
มันเผินไปเซ็ตมันแล้ว
ไปแม่ไปแม่จะได้อีเมะไม่ได้กินนะฮะ
อืม ไล่หมาเอาก่อน
จะไล่มันได้ไปเลยมันนอนอยู่แล้วมึงก็ดังเฝ้าอยู่แล้วอย่าไปพลิกมันดูได้
ไม่เป็นเหรอ
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยหลายเติบเลย
พ่อว่าล้างนั้นดู
อาหารลาวๆพี่น้องเอ้ย มาแล้ว กุ้งเต้น
ไอ้ได้ แม่พ่อแล้ว
ไหล
เดี๋ยวก้อยกุ้งก็พี่น้อง
เลือดน้ำมันหอยนะ
มันน่าหลายคน
ที่มันนั้นนะที่มันเปิดอันนี้คือ เปิดอันนี้กามีแต่อันนั้น เปิดอันนี้มัน
เอาไทยดอเพิ่นเฮาเคาะเลยนะเขาเอาไทยดอ
เกาะสุกเริ่มสุกแล้วเนี่ย ก้อยปลาก้อยกุ้งเสือมะเกาะโอ้มันสุดยอดเลย
เซ็ตไว้กันแล้วมัน
อือเฮาบอนก้อย ก็ไอ้ส้มๆด้วย ก็ก็ก็ไม่ชอบมันกับน้ำมัน หาลูกจ้ามันมามันได้งาน เรามีโทรหาเขาจะ แกอ่อน
เนี่ยไปจำขับรถไปเจ้าเมืองเลยเนี่ย อยู่มากทั้งนี้นะ โอ้ยเราเห็นจับ
เอา
เดี๋ยวเราบ่ได้
อืม
จำนั้นแหละ
อื่นอย่างต่ำไหมเนาะ เชื่อมัน โอ้ย ไปเลย ซื้อมาโทษนะ ก้อยกุ้งกับปลาซิวปนกันเลยนะ
ชมอยู่บ่
ผมอยู่ มดดำมาเกาะ เชื่ออีกอย่ามันมาชม
ชอบนะเมื่อก็
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าทานปิ้งปลาชุกยังขลุ่นนะพี่น้องนี่ปรุงแล้วเรียบร้อยแล้ว
เอามาเกาะ
ได้กลิ่นหอมเลย หอมเตะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เรียบร้อยเลยพี่น้อง เบิก ซีมก่อนบัก
อ๋อแล้วไม่ได้ปิ้งเลย
แต่เชื่อมันบ่
เนี่ยเหรอโอเค ไม่เอา
ชม
ดีอ่ะ มื้ออื่นก่อนก็สิจำ แม่
เมนูมันนี้ก็สิมีปิ้งปลานํพี่น้องก้อยกุ้งปิ้งปลา เฮ็ดแจ่ว
โอ้ยมึงอย่าเผาข้างแล้วกูนั้นก็
เฮ็ดแจ่วมะเกาะนะ โคมะขิด
ย้ำอ้อแม่โคมาคิดนะ
แจ่วมะเกาะนำ มะกอกมะกอกนี่เนาะ
มานะแม่
เนี่ย
หันมาทางนี้ก็ปิ้งปลา
มันจอดจอดไม่ได้ก็ไป
ปลากินยากับปลาปะนะปิ้ง
ถ้ามันจะป่ามาเกิดจ้อน
ใช่ดิ
มันขนาดนี้
ใช่ก็ไปเลยอะ
ตัวตัว
ใช่แล้ว
ว่าแต่มันนี่เนี่ยมันจะ
ไม่ได้นะมึงนะ
มา ก็ได้เชื่อเลยมาพอดี
เอามากับเพื่อ
อ๋อเยอะปลามีพอเลยเนาะ
โว้ย
เยอะ
โอ้ยหายไม่ได้ไข่ได้เอ้ย
เข้ากระอายทวนๆเลย อืม เมนู
นะ
เข้ากระนึ่งใหม่ๆพี่น้อง
หอมอันนี้นี่ไข่
นะ ข้าวแรงกันพี่น้องเอ้ย
อือเอ็ดหัวอ่อนได้เต้านี่นะมึง
มามาพี่น้องกินข้าวแรงกัน
แล้วก็มามือโซสามโมงสี่โมงย่างนี่แหละ
อ่อนเบิ่งเยอะอ่อนเยอะคนเจ้า
อืมพักที่ไหน
เอามา
เอ้ย เยอะแล้ว
ของมักจัง
หิวนะเดี๋ยวไปสิ
บ้าแล้วจะรีบ เปะไม้ทั้งขี่รถจักรโอ้ ตายเป็นกระโชกเธอ
ครับ
ได้
ไหน มันต้องขนาด อ๋อ
เอาแบบคือรู้จัก
เอารถไถมารถไถอ่ะ
บ่ได้รถจักรเลยถูกเฮ็ด
ครับค่ะของที่ร้านค้าจะใส่
เอาก็ตาลก่อมันมาฮอดนั่นทางง่าย
อืม
เป็นลูกเว้มัน
บอกไก่สามทู
มันมีห้องก็ค่ะ
ตุ๊บแล้วก็
พอแล้วพอแล้ว
ยื้อเอาเห็ดเห็นยาวๆเอา แซ่บไหมครับ
จำกุ้งพรีเมียมมากิน
แม่งกินหมดแล้ว
ไม่กินยินแล้ว
มาพี่ ไฟมักไฟปิ้งมันจะเข้มมันไปนะ
มันจะนักเกินเนาะ
อืม
สุดยอดแซ่บแบบมึงอยู่ทั้ง
เข้าหวน ถึงความหวนฝนผมเมาจุกจืด
มันหอนแห้งตึ๊บ
อิ่มไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยคักขนาด
โอเคฮัลโหล
หมดลูด ของกินแซ่บนี่ เอ้าเหยียบตีน หมา กินข้าวอิ่มแล้วก็มือนอนอยู่เฮินนะมื้อนี้ เดี๋ยวมือเอาอันกินมือเฮอเมเท่าเด้อพี่น้อง มือชอบเพิ่นเด้
นี่
ปิ้งหนูมือเฮอเมเท่านะ มีโคเล็กพุ่นนะ โคเล็กนี่ม้างม้างแล้วม้างออกแล้ว เหลือแต่หางมันโครงหางมันยังอยู่ เห็ดโคใหม่เลย อีมีหึงก็จะจะจัดงาน จัดงานฉลอง สะพานอันนี้แหละหรือว่าโค ไปชิเลยนอนแล้ว อ่ะมาฮอดเฮินแล้วพี่น้อง อันนี้คือเฮินเขาอยู่ก็แต่ยังน้อยพุ่นแหละเฮินหลังนี่แหละ เก่าก็นอนอยู่หั่นแหละ แต่ก็เอิ้นห้องนะตั้งเก่าเป็นห้อง เป็นห้องนึงเอานอน เฮินก็แต่โอ้หลายปีแล้วก็แต่ยังคู่มือความนะเฮินหลัง จนได้ปีนอันมุ่งไปเท่านึงนะ ตั้งเก่ากับมุงสังกะสีนะแต่ว่า ตอนนี้ก็มุงเป็นสังกะสีแผ่นแผ่นยาวนะ มันเป็นไปเลยนะครับ
นี่คือ
ขนมไปเลยนะ
มันคืออย่างนึกนี่
มาแต่ชื่อ เบ็ดเท่าเพิ่นก็ ไปเพราะว่าไปแควมะ ไปแควมะ เดี๋ยวผ้ามันก็บกนะ ให้ดู
อืม ถ้าอะไรทำให้มีมีมันกระบุก
มันมืดแล้วบ่มันก็บกแทน
อันนี้เป็น
เออ ได้หลายเขาเลยปีนี้
บ้า ไอ้เงี้ยจับแค่ป่ายเนี่ย
อืม
ยาย
ยังไม่มีมันก็บกเมื่อเก็บมันใหม่แล้ว
นี่เหรอ
เดี๋ยวนี่นะ
ดีมั้ย
ปิ้งเลยสุกเลย ย้อนขึ้นกินข้าว
เออ
ของ
แม่กับมาบ่
ของดมมัน ฟ้ามาแล้วเลยปิ้งไว้ปิ้งคือ
ขี้หมู
นี่ผู้ชายมันก็มือนำเอาโทรศัพท์มันมีโทรศัพท์ลิ้นนะโลโลเลเลอยู่
แต่ก็บ่ มือนำคือเลิกเพิ่นเว้า มือจะนอนน้ำเฮา
เขาบอกว่าแม่ยังละมา ยังกำพลาดมือ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายแล้วพี่น้องขอมาขอบใจพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจและติดตามรับชมด้วยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในมื้ออื่นละบ๊ายบายพี่น้อง